สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพง
กินปลาคอมา
สบายดีพี่น้อง
มือย่าง
สบายดีพี่น้อง
ถ้าน้องสลานั่งอะนะพี่น้อง
ใส่ถุงอีก
นี่ก็ใส่
วน <laughs> ได้พ้นนักสองอย่างได้หนัด นัดได้พ้นนักสองอย่าง
เอาหากะฮู้วันนี้ก็ติดท้องคือว่าแม่มาสอบกัน
เอามึงเป็นหลักมีผัวจริง
ไปหลักมีผัวอยู่ไส
สนี่สิมีผัวพี่น้อง พี่น้องสนี่สิมีผัวกับวันนี้แหละ
อยู่ในป่าพัจิบะพระเสียไปอยู่
โยกสนี่โยกไอ้ตู้น่ะจอกเดียวน่ะยังบ่เบิดอยู่
ไปเบิดบ่
ยิงบันไดขวดอีกเทิง
เฮาลูกออกแต่หั่นแต่บักโดนๆแหละ
หาเบิ่งโลก
พาไปเหย็นเนาะ
ใช้สากเอามาไว้ยังไง
เทินทับนะแม่น้ำแข็งนะเทิน
จับ
จับสองคน
มือเปื้อน
นี่นะมันจะต้องยางทีจังถูก
มันสิเตะกระติกสิเตะ
กูหน่วยหนึงก็อยู่เล่า
เขาหายังแตกแตกก้นเหมือนไข่มาคอนะสงสัยบันห้อยปังได้กินกะตีเฮาแตกก้นสงสัยเอาน้ำแข็งลงแหละถูบแสนอันกะติกบ่นะก็ยังว่าบ่ได้แพงนะขาดองกะ
สไลด์สะ
ฮะ
คาดอแพงสไลด์สะ
ครึ่งแสน
ครึ่งแสนเอาครึ่งแสนก็ถือว่าบ่แพงแล้วเขาว่าครึ่งแสน
เนาะบ่ได้ฮอดแสนเนาะ
เออคันครึ่งแสนบ่แพงดอกซั่นน่ะธรรมดา 51,000
คันแสนขึ้นได้สัก
มาคันแสนขึ้นมันต้องแตกมาแล้วแลนครบ
แต่งคือเก่าและของหมัก
มาบ่แตกสู้เอา
ขอให้เบิร์ดพออีกมาอีกแล้วพออีกอีก
ขวกเอายังบัดนี้
แข็งอะไร
<laughs> เขาไปซื้อ
โอ้ยมีแต่สิได้เลย
มีจะคน
มีจะปีป้ายอะไรยัง
มีแต่เขาหั่นแหละ
บางคนพ่อเมีย
อ่ะ
กินอะไร
บ้านเดียวก็ระบาดตัว
แม่น
เคยไปน้ำหวาน
ใกล้ๆกันแหละเฮือนก็ได้
เฮือนใกล้ๆเฮือนระเบาซินบ้านบ่อันเทินเฮือนผู้สาวนั่นใกล้ๆเฮือนระเบาซินบ่
แม่น
อย่าดึก
กันของกันบ้านนะดิ
อย่าลงมา
ของกันบ้านนี่นะใช่ระบ่าว
เงิน
ระบ่าว
การรถ
ระบ่าวจะพาซุมเฮาเมื่อน่ะมีซุมเฮาเห็นของการบ้านอยู่
มี
มันต้องห่อเทือนข่อยลำเลยไปอีก
เออ
โอ้ย
อืม
เก็บใช่ไหม
แมงแข้งผลมัน อันคือกันกับอันผู้อยู่ในเที่ยงอะไรมีแต่แมงแข้งเหนียวใส่คอ
ไม่แข่งตัวเมียวะ
อืม
เอาแข็งมาอีกน้ำ เอาแข็งมาอีก
เนื่องในโอกาสยังนี่
ชอบหัวกูควรกัดแล้ว
อันที่กูจัก
มาก่อนหนึ่ง
มาครับ
เอาไม่เข็ม โอกาสยัง
บูจัก
โอกาสบ่หู
กินแล้ว
สู้กัน
บอกคนนะจอกนะสู้
คอนโอ้ยเย็นทอนเห็นเฮาลูกแล้วบ่เย็นจักเทื่อน่ะจะน้องเฮาสิไปนั่งเย็น เอาน้ำแข็งใส่ให้แน่
เฮ้ยเฮ้ยแม่มิน แม่มินใส่บาคอนเนี่ย
เออ วิธีหาบน้ำแข็ง <laughs> แม่มิ
คุณฮะสีงามเจ้า
จอยมันจอกเฮ้ยมันคือเงียบแท้
โยกมาเฮ้ยจอย
หมูยังไงมัน
ซนเทินซนซนไอ้นอนซน
หมู
หมูยัง
ให้มาละ
หมูยังเพลิน
นั่นแหละหมูย่าง
มาส่อยังกับหมูกูละบ่
มา
โอ้ย
เพิ่มชนกับมันเบิดจอก มาขอดน้ำจอย
อย่ามาปั๊มห้าผู้เดียวได้เขายังนอนผู้เดียวจังนี่
เก่าเลย มาพี่น้อง
ลงมาอีสนี่
มือได้กระเทิน
มันในสนี่นะ
มือได้กระเทินคอยอมแน่เขาไปบุกเขาไปในห้อง
เบิดจอก
เทิร์นก็ให้มันอมแน่
เต็มเต็มเต็มคอดอีตัวนั้นคือกันอีตัวนั้นคือกัน
มันสิให้อยู่พ่อจอยมีแห้งอยู่
เออ
อายุ
ก็ต้องให้เศร้าก็ได้ก็บ่ดี
อย่าเล่นกับความรู้สึก
มึงก็ให้มันอมแล้วก็มึงก็บอกมันว่าหา
มึงอย่ามาว่าตะกูมึง
ถามว่าเป็นได้แค่เพื่อน
ไปเอาถ่านมาใส่อีกเนี่ยเฮ้ย ให้ไอ้เข็มนะไปเอาให้
ว่ายอมใจ
ใส่ไอ้เข็ม
นี้เลยนะ
คือได้จะเอามานำ คือบ่เอาสิ
ไปเอาถ่านมาให้อันนั้น
บ่ให้เห็นนะ
มันมาแต่ตาย นี่เราครั้ง
โอ้ยเอานะ
ขี่รถมาเรื่อยๆแม่มันคนที่เขาเลื่อนไพ่ยังวะ
นี่ป่านะเบิดจอก
เบิดแล้ว
โพด
คือบ่เอาสินะให้มันแน่
ตามหมอกเรื่องน่ะเบิดแล้ว
มันเห็นบ่ได้นะ
โอ้ยเขาบอกกันว่าเมื่อนี้กินเบียร์ได้ใส่กางเกงรวมๆมาก
เฮ้ย
โอ้ยสินแม่เฒ่าก็มีเยอะแยะ
ใช่ขา
นั่นนะ
ดำเอาคือบ่มีหยังในจอกน่ะ
แข็งด้วย บ่ได้บ่ได้
มามาแม่ตัวนี้ มาว่าบัดหมูซื้อบัดกิน
เออ ขวด 18,000 เนาะ เคี้ยวมื้อน่ะเนาะ
บ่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 
ต้มเจ้าอยู่
เบียร์แพงมากเลย เบียร์แพงมากวันไหน
เอาย่างกลับไปอยู่ป่าเหรอ ย่างกลับไปอยู่ป่า
ขวด 18,000 เลย มื้อบุญบ้านนะ
เบิดแล้วบ่เฮาสิไป
ย่างเมือได้เฮา
ย่างเมือหางัวเมือ
อยู่ดำ
โอ้ย
บ่
เดี๋ยวจะเอากระแตกดอก
เอาบัดสิเมื่อยแนวใดอะน่ะ กินอิ่มๆ ก็ยังสิเมื่อยเนาะละบ่าว
เอาค่ะจ้า
ถ่ายยางเมือพร้อมเฮา ถ่ายยางเมือพร้อมเฮา
เออ ย่างเมือเนาะ
ย่างละถุง
แม่นๆ
ย่างมันคือมานั่งแทนก่อน
ดำขี่รถเมือโลกกับปะ
เฮาขี่เมือกับอีแม่
น่ะอีแม่ขี่
ขอเวลา ไปไสเฮ้ย
จ้า มื้อนี้คือหน้าดำแท้
นางไม่มีอารมณ์จะแต่งหน้า
จ้า
นางสวยเด้อ สีชมพู
สวยเลือกได้
โอ้ย นางสวยเลือกได้ นางสิแค่บ่
บัดที่ใส่มามักบ่จุคนว่ะ
บ่ขอดหัวคักหัวแหน่แท้ๆ เนาะ
ใหม่เด้อ
ซาลาเปา
ซาลาเปาใหม่ๆ เด้อ
ซาลาเปามื้อนั้นน่ะแซ่บอยู่ได้เนาะเอ้ยนอนเนาะ ฮะ บ่ได้ลงไป อยู่บ้านนาพองพุ้น
เด้อ ใส่หมาก็มี ใส่หมูก็มี
เค็ม อย่าเว้าจังซั่นติ เอ้า
ใส่หมูก็มี ใส่หมาก็มี
ใส่หมู ใส่หมู มันอยากออกเค็มๆ เนาะเอ้ยนอน มื้อน่ะซาลาเปาน่ะเนาะ แซ่บเนาะ แม่มินนี่หยินเองละบัดนี้ หยินให้ซะนี่
ป้าจะถอยแตกเลยนี่ แม่น เสียดายแต่กับแกล้มบ่มีหยัง มันมีในตะวันเก็บแต่คือสิดีนะเฮ้ยน่ะเนาะ เห็นง่วงแล้ว มีในตะวันเก็บ ตู้ไปซื้อมาแน่ โอ้ย มึงอย่ากินนะเบียร์นะไอ้เนย
เอา เอา
กินหอดเบียร์
เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ซะนี่นะ ให้ลูกให้หลานเลย บ่ได้ตื่นโตอันหมู่เว้านะ
ยูตัวสั่นสิปันว่านั่นน่ะปันข่อยนำเด้อ
ตาแดงเลยนะสิ
เออบ่ได้ตื่นโต
จ้าสบายดีพี่น้อง
มีการหก
กำลังตาแดงนะพี่น้อง
การหกคืน
อันไปเปิดน้ำไล่รั่วไล่ลวงอีกชะเด้อ อันมือเมาบุญบ้านไหนยิบเฮาสิอันเผาสนีอันเปิดน้ำเจ้าไล่รั่วไล่ลวงไปเหยียบน้ำจากหูเมื่อว่าเจ้าของเปิดน้ำล้น
เอาน้องเอาให้น้องกินหน่อยเหรอ
เอาน้ำ
เอาเฮ้ยน้ำล้นบ่ว่าสั่น
น้ำไหลลัว
เมา
ตานี่นี่ก็เริ่มตาแดงเลยเนาะ
จะจอกเลยจังตาแดงน่ะ
พอน้ำแข็งแล้ว
โอ้ยแกงมาแล้ว
แข็งนะให้เมียเนี่ย
ลงมาเป็นซอง
เออจะมาให้แกงดอกไอ้วิทย์มันซินก่อนนะ แค่หัวแค่ว่า
เขียนหน่อยบ่เอ้ยเอ้ยเขียนหน่อยบ่
บ่หัวไปแดก หักเลยคนเนาะหักกันได้ไปสองขวดบ่ มันขาด
มือได้สู
เมื่อวานนี่
มื้อได้สิเอามา
จ้าอื่น
มาแล้วมากินน้ำกัน
หาใหม่ครับ
อื่นนะ เดี๋ยวมาหาก่อน
มาเก็บผักแกงกินสุดเนาะ
เลย อย่าไปใกล้มันเด้อ
หยัง
นะ
เออเขาเอิ้นว่าแนวใด
อีหยังนั่นน่ะ
บ่ได้ย่านเกรงใจซื่อๆเนาะละบ่าวเนาะ
แม่นบ่
ตอนนี้กินนั่นกินน้ำเค็มห้อยกับไปลายแล้วมันปวด
<laughs> มันอยากหยอกๆแยกๆบ่
อีแต่นมเอามากินแหน่ดาบเห็นว่าอะไรก็ได้
อำลาพาจ๋าไว้เพียงสำนีและพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนสบายดี
จักเลยเออยืนมา
สบาย
เออมาทงนะ